ตอนนี้จะเป็นแค่ ท่านประธานนะครับจุดก่อน หลังจากเสร็จพิธีแล้วก็จะเป็นอุบาสกอุบาสิกา จุดนะครับ ค่อยไม่ชุลมุนกัน
ทิ้งไป
ปักที่โต๊ะเครื่องสังเวยนะครับตามผลไม้ ครับ แล้วรอเรียนเชิญแม่ครูที่หน้าโต๊ะเครื่องบวงสรวงก่อนนะครับ จะได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ แล้วก็เสร็จพิธีตรงนี้แล้วค่อยเข้า เริ่มพิธีลำดับต่อไป มามาหน้าโต๊ะเครื่องบวงสรวง หลังจากแม่ครู และประธาน ปักเครื่องบวงสรวงเสร็จก็จะเป็นโปรยข้าวตอกดอกไม้ เรียนเชิญแม่ครูกับคุณพ่อครูนะครับพ่อครูหมอลำแม่ครูเชิญครับ ครับ โปรยครับ โปรยข้าวตอกดอกไม้จะได้เสร็จพิธีส่วนตรงนี้ไป สาธุสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิกิติมหายโสสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพกัมมังปสิทธิเตพุทธปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิเทวาปสิทธิกายสิทธิวาจาสิทธิมโนสิทธิสัพพสิทธิภวันตุเตสาธุ ของกองระฆังเป็นคำสดับ ให้สัญญาณสามลาครับ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธี เจิมแผ่นศิลาฤกษ์ โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ผู้เป็นประธานสงฆ์ จะได้ทำพิธีเจิมแผ่นศิลาฤกษ์
เนี่ยรู้หอนเนาะ ซุปเนี่ยก็เอาเลยเนาะ เออไม่ไม่ไม่ละ
ขอ อนุญาตเจ้าหน้าที่ลำเลียงหีบเงินหีบทองหีบนาคแล้วก็ ค้อนสำหรับต่อไม้มงคลครับ ขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ ช่วยกัน
วางยากจะหยุดเลย
หรือจะเป็นท่านประ
วางยากยังไม่หยุดเลย
บริวารของท่านประธานก็ได้
ว่าที่นี่บ่
ยกเข้ามาเลย ยกเข้ามาเลย เอาทั้งคน
ดูดูแต่ยังเฮ็ดเนี่ยเรื่องนี้ของไม่ได้คนเลย เดี๋ยว เอาไปเลยคุณ
ดูด
เดี๋ยวไป น้ำตั้งหากกันตั้งหาก
ขี้ห่อน ปูมาก่อน แม่เหงื่อแตกอยู่เลย
เนี่ย มันก็มันก็ออกมาเลย
ออกคนละแบ่ง
เป็นบ้าเป็นบ้าเนี่ยคือ
ได้ทิชชู่
ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ได้ให้ความเมตตาเจิมแผ่นอิฐเงินทองนาคและไม้มงคล เพื่อจะทำพิธีวางศิลาฤกษ์ลำดับต่อไป
ภาษามันโหดเกิน อาโปดมาหน้าเด็ก เขามันหลุดบ่ ใส่ไม่อยู่
ตอนนี้พระเดชพระคุณได้ทำการเจิม แผ่นศิลาฤกษ์ อิฐเงินทองนาคและไม้มงคลเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นพิธี วางศิลาฤกษ์โดยประธานในพิธี ตามรายนามชื่อ อิฐทอง กุศล ขอเจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมเลยนะครับ อิฐเงินทองนาคนะครับ วางรากฐานก่อน ลำดับที่หนึ่งขอเรียนเชิญ คุณพ่อสาธิตทองจันทร์ วางอิฐ เงินทองนาคขอเรียนเชิญครับ เจ้าหน้าที่ลำเลียง
เข้าไปแล้ว
อิฐนะครับ เม็ดเงินทองนาคส่วนแผ่นศิลาฤกษ์แผ่นประธานจะเป็นที่หลังนะครับ เรียนเชิญคุณพ่อ ที่วาง เรียนเชิญพ่อตรงนี้ครับ เชิญคุณพ่อครับ ลำดับที่สองเสียจวนสาลีโท ลำดับที่สี่ขอเรียนเชิญคุณสงวนสาลีโทครับ ลำดับที่ห้าคุณเอกชัย พวง ธัญญา
ก็หูยาน
ขออภัยถ้าขานชื่อผิดนะครับ ลำดับที่หกคุณวิไลวรรณพวงกัญญา เรียนเชิญครับ ลำดับที่เจ็ดคุณวิกรรงเล็ก ลำดับที่แปดคุณบุญมากมณีใส ลำดับที่เก้า คุณประภัยมณีใส ลำดับที่สิบคุณอรุณโรจน์นาคิน ขอเรียนเชิญนะครับ ลำดับต่อไป จะเป็นพิธี วางศิลาฤกษ์ศาลาปฏิบัติธรรมวัดมารวิชัย โดยผู้เป็นประธานมีคุณแม่ครูหอมหวนสาลีโท พร้อมคณะขอเรียนเชิญที่แท่นวางศิลาฤกษ์ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เรียนเชิญคณะนะครับมีคุณพ่อสาธิตมีเสียจวน มีคุณเสวยคุณเอกชัยคุณวิไลวรรณคุณวิกร คุณบุญมากคุณประภัยคุณอรุณโรจน์ ขอเรียนเชิญนะครับญาติธรรม กัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกทุกท่าน บัดนี้เวลาเป็นมงคลฤกษ์ ขอเรียนเชิญคุณแม่คู่หอมหวนสาลีโทพร้อมคณะญาติธรรมประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ พระสงฆ์สมณศักดิ์เก้ารูปเจริญชัยมงคลคาถา ขอกราบอาราธนาและขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ยันโต โพธิยา
พร้อมกองระฆังนะครับจับด้วยกันนะครับจับด้วยกัน
โมเล สา นันติวะตโนเอวังต วิจโย อิจยาสุจยมังคะเรอปราจิตปัน สิเสปตวิโภคะเร อภิเส สัพพพุทธา นังอาคาปา ปโม ตติสุนาคาตังสุมัง สุปปาตังสุโหติตังสุกันโนสุโมโห จะสุเยตังพระมจา
ข้าวตอกดอกไม้
กายกรรม วาจากรรมปทา
เชิญทุกท่านนะครับ ทีนี้
มโน
โรยข้าวตอกดอกไม้ครับ
กรรมปณิทิเตปทากินาปทา นิกาตวานรพันตเท ปา ทักขิเน
สาธุพร้อมกันดังๆสามครั้งนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ บุญสำเร็จแล้วนะครับ ต่อไป ท่านประธานเข้าประจำที่นั่งตามปกติ เตรียม